สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันแบบหน้าเปลือยๆเลย เพราะว่าวันนี้จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ลอกสิวเสี้ยนนะคะ ยี่ห้อ Clear nose นะคะ มาลอกสิวเสี้ยนให้ดูกันเลยชัดๆ เริ่มเลยดีกว่า อันนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งจะเป็นน้ำใสๆ ซึ่งเขาว่ากันว่ามันจะทำให้พอเราเอ่อทาลงไปบนจมูกเนี่ย มันจะทำให้ผิวหนังอ่อนลง แล้วก็ดันเจ้าตัวสิวเสี้ยนที่อยู่ในจมูกออกมาได้มากกว่าปกติ เขาชื่อว่า Pore Smooth Magic Water นะคะ เขาว่ากันว่าควรทาให้ชุ่มชุ่มชุ่มๆนะคะ โอเคค่ะ ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะ แต่ขั้นตอนนี้ว่าจะรู้สึกยิบยิบที่จมูกนิดหน่อย ไม่รู้ทำไม อาจจะเป็นปฏิกิริยาของเขาก็ได้ ต่อไปนะคะ step ที่สองจะใช้เจ้า Blackhead Eraser Mask นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบนี้ เป็นเหมือน mask สีดำๆแบบนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือ ทาลงไปที่จมูกตรงที่
Here you are, but please don't bark.
เรา ลงเป็น step หนึ่งเอาไว้
Running, playing in the park, trying to find your favorite spot. Go fetch that stick, my furry friend, or catch that frisbee.
ในหนึ่งกล่องนะคะ มันจะมีเป็นใบที่เป็นตัวแบบพอแพ็คอันเนี้ยเขาเรียกว่า Cotton Peel Off นะคะ ทั้งหมด เจ็ด อัน ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่แถมอีกอันนึงเป็น แปด นั่นหมายความว่าเราจะใช้ได้ทั้งหมด แปด ครั้ง ในหนึ่งกล่อง แต่ว่าตัวเนี้ย ถ้าอันนี้หมดก็จบ แต่คิดว่ามันน่าจะพอกัน เพราะว่าใช้อันนี้ว่าใช้มาเหลือสี่ สี่แผ่นละ ตัวนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่ อ่ะโอเค เป็นขั้น step ที่สามนะคะ ฉีกออกมา จริงๆตามปกติเนี่ย พอทาขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จควรฉีกขั้นตอนที่สามรอไว้เลยนะ เพราะว่ามือเราเลอะ แต่ก็หาใช่ปัญหาใดไม่ ทำเสร็จแล้วค่อยทำก็ได้ อ่ะโอเค ได้มาแล้วขั้นตอนที่สาม ทำยังไงต่อ ก็แปะเข้าไปค่ะ
You embarrass me.
เล็งให้มันตรงๆหน่อย
I hope no one sees that thing you do.
เขาบอกว่าให้กดให้มันเป็นรอยดำๆออกมาแบบเนี้ย ถือว่าเป็นวิธีที่ถูกต้อง คือกดให้มันแน่นๆมากๆ ค่ะ แล้วเราก็รอประมาณจนกว่าจะแห้ง คือตรงเนี้ยเราจะสามารถจับๆดู เราจะรู้สึกได้เองอะค่ะว่ามันจะเหมือนแห้งแล้วก็แข็งๆขึ้น คิดว่าน่าจะสักประมาณ
ว่า
สิบ นาที เท่าที่เคยลองทำดู หรือถ้าไม่พอใจก็ทิ้งเอาไว้แล้วไปทำอย่างอื่นอะไรก็ได้ แล้วโอเค เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันค่ะ ค่ะ ก็กลับมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีกว่าๆลอกออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากลอกไปแล้วนะคะ ก็จริงๆก็ควรที่จะไปล้างให้สะอาด แต่ว่าอันนี้ใช้เป็นกระดาษทิชชู่ชุบน้ำเย็น จัดการเช็ดสิ่งสกปรกได้ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์ของเจ้าตัวสิวเสี้ยนที่ออกมากัน
ออกให้หมด
เท่าที่ว่าเห็นด้วยตาเปล่าของวาเอง มันเยอะมาก เยอะกว่ายี่ห้ออื่นใดใน ในโลกล่าที่เคยลองมา เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะคะ ถ้าหันข้างจะเห็นไหมว่ามันเรียงตัวกันอยู่ อือหือ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะคะ ยังไงก็วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ